สวัสดีจ้าพี่น้องมาในเจนสิบห้ามากินมีไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำกินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยจ้าแล้วก็มีปลาปลารัดสับปลาแดกบองนะจ๊ะนี่ <c oughs> แล้วก็มีบะเขือกนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาทแซ่บนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบ YouTube นะคะเนาะจังดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดอ้อมากินกันเลยมีข้าวเหนียวด้วยพี่น้องเ้ย โอ้ยข้าวเหนียวจิ้นหนึ่งหลายหลายมาดจ้าจิ้นหนึ่งข้าวเหนียวบัากหลายเลยมากินนกันเด้อเวนะหลายค่ะมากินกันเลยมีบกเขือกรอบๆน้ำโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งเองเลยพี่น้องใหญ่ๆล้นกระถิบเลยมาจ้ามาอุย้ยแซ่บนี่เลยบกเขือม่วง กับปลาแดกัแจ่บ,บปลาแดกบองสังเพิ่นเป็นเอฟซีม้อนนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเคยส่งไผ่ม้อนจีกัเลยสังมากินแซ่บดี ปลาแดกแดงดีดีไหมนรัแซบปลาแดกแซบมาจ้ามาจำจำนำกันเลยไก่ใต้น้ำก็แซบกินซื้อมากแล้วจากไก่ใต้น้ำเนี่บสี่สิบบาทเดลายหลายหอมตะไคร่ ในหลยๆคักพี่น้องเอ้ยมาด้จ้ามากินขขาน้ำกันจำประแดงบวชเขือกรอบ,รบมีแต่แนวแสบได้มีมเนี่ยจินไปวัดกิ่งจินก็เลยซื้อมาเนี่ย ุ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมคาตะไคร้ใบมะกรูดหอมหอมหอมอร่อยอร่อยปลาแดกกับแซบ่บแซ่บปลาแดกอืม ไก่ก็อร่อยไก่แต่นามคนที่ส้างเป็นเี็ดินบ่ค่อยัไม่เวลาเท่าไหร่จินกันเลยซื้อมาเอาเลยเรื่องมันก็ไม่ขาดแต่ไค้ใบบักกูดนะจะหอมหอมเลยพริกกลางมันจะหอม กินเห็ดเป็นอยู่แต่ว่าบ่บ่ค่อยมบ่มีเวลาเห็ดพี่น้องใส่รสด,ดีใส่ชูรสซอสแซบ่บอืมก่ไงบ่ <c oughs> <c oughs> ถือว่าแพงหรอกสี่สิบบาทพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งเลี้อนร้อนอลูกอิสานจริงๆเลยแล้วเคือป,ะปะ่อจ้ำกระแดงอืมแซบอีก อร่อยอร่อยเลยกินกินไปเทียนนึ่งแล้วเพิ่นเอามาให้มันแสบแดงดีดีประแดกเพิ่ร์น ไข่ได้น้ำก็หอมหอมหอมข่ะตะไคร้ใบกระปุดม,มีแต่แนวแซบเลย ชิ้นใหญ่ๆเลยไก่ใต้น้ำนุ่มลเปอ ข้าวเหนียวยังควันออกกับพี่น้องกินเพิ่งหนึ่งเซตแล้วก็กินเลยร้อนๆเลยแซบดี กินหนึ่งขอนียหลายหลายมือเนี่ยหลายก็ทั้งมือ,อมาด้จ้ามากินขาวน้ำกันผู้ใดอยู่แถวเนี่ยแถวแถวหมู่บ้านวินมิวมาด้จ้ามากินขาวน้ำกันอืมไคได้เนาะอร่อยอร่อยเลยหอมหอมเลยมีน้ำมันด้วย ปลาแดกก็อร่อยอืมมูเคื่ยวก็กรอบ ไก,ก่ดังลาย4ี่สิบบาทได้ดังลายพี่นอออ้องเอ๋ยกินซื้อมาอืมอิ่มเลยบันโอ้อิ่มเลยจ้าสำหรับคลิปกินไก่ใต้น้ำกับข้าวเหนียวฮ้อน,อนแล้วกับมิปลาแดกบอง แสบๆเลยก็บอกเอะเปาะกับกรอบะอ้ยแสบพี่น้องอิมแล้วจ้าจังได้ชินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินพาแสบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบ YouTube นะคะเนาะพอกันไหมคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ